Hello. Today I'm going to share to you one technique that can help you guess the meanings of the words. Before I'm going to talk any further, I would like to share to you three words that you will see on the screen, and I'll let you guess the meanings of these words. These words are often confused even by some educated speakers. โอเคนะคะ ถ้าใครมาถึงตรงนี้วันนี้teacher กำลังจะมาแชร์เทคนิคในการแปลภาษาอังกฤษนะคะ ด้วยการรู้คำภาษาอังกฤษจากรากศัพท์นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูคำที่teacher ให้ดูกันนะ ก่อนจะไปฟังนะคะ เดี๋ยว teacher ขอแปลให้ฟังก่อนคำว่า imply นะคะ แปลว่าการบอกเป็นนัย ไม่ว่าจะเป็นการเขียนบอก พูดบอกอะไรก็ตามแต่ เราจะใช้คำว่า imply ไม่ว่าจะทางดีไม่ดีก็จะใช้ imply แปลว่าบอกเป็นนัย ในขณะที่ถ้าคุณบอกเป็นนัย แต่มันเป็นความหมายที่มันไม่ดี บอกเป็นนัยในเชิงที่ว่ามันไม่โอเค มัน nasty มันไม่ดี เราจะใช้คำนี้แทน insinuate insinuate อย่างเช่น Do you insinuate that he is a liar? คำว่า infer เป็นการผสมผสานระหว่างสองคำนะคะ คำแรกก็คือ prefix ว่า in ส่วนคำที่สองมาจากรากศัพท์นี่แหละที่จะสอน รากศัพท์ภาษาลาติน คำว่า fer มาจากคำว่า ferre ซึ่งมันแปลว่า carry หรือแปลว่า แบกมาอะไรแบบนี้ ทีนี้เวลาเราเอามาวางรวมกัน infer ความหมายมันก็จึงลึกซึ้งกว่านิดนึง ก็คือเรา carry ความหมายเหล่านั้นที่ใครก็ตามพูดอะค่ะ มาเก็บไว้ในใจ ซึ่งไม่ใช่แค่เขาพูดนะ เขาอาจจะเขียนหรือบอกคุณ แต่คุณเก็บสิ่งเหล่านั้นมาไว้ในใจ เราจะใช้คำว่า infer อย่าง What can I infer from your implication? สรุปให้ฟังนะคะ คือแบบนี้ in นะ prefix คำว่า in แปลว่าไม่ และก็แปลว่านำเข้ามา หรือแปลว่าในก็ได้ into in หรือไม่ก็ not นะ ทีนี้เอามาวางรวมกับคำว่า fer ที่เป็นรากศัพท์ภาษาลาตินที่แปลว่า carry เนี่ยเอามาวางรวมกันก็คือเหมือนนำสิ่งนั้นแบกเข้ามาอยู่ข้างในนั่นเอง เห็นไหม เวลาเรารู้ศัพท์เหล่านี้เราก็จะแปลศัพท์ง่ายนะคะ ใครที่รู้สึกว่าเข้าใจนะ พิมพ์ got it
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Bye.